มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย มาเด้อค่ะ ป่นเห็ดระโงกค่ะ คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำ เปิดแก๊สค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่แค่ 1 ทัพพีก็พอนะคะ เพราะว่าเห็ดบ่ได้หลายค่ะ ประมาณ 4-5 ดอกค่ะ จากนั้นน้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่เห็ดระโงกเหลืองลงไปเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ รอจนเห็ดสุกค่ะ มื้อนี้เห็ดบ่หลายค่ะ ป่นประมาณ 5-6 ดอกนะคะ เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวบ่เยอะค่ะ ป่นแค่นี้ก็ได้หลายแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะ จากนั้นเห็ดสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ พักเห็ดให้สะเด็ดน้ำไว้ จากนั้นเรามาคั่วพริกกันค่ะ บ่ว่าจะใส่ทั้งพริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกแดงค่ะ แดงจินดา มีกระเทียม แล้วก็หอมแดงค่ะ ความเผ็ดตามมักเลยค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายจ้ะ คั่วสุกส่ำนี้ได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการเฮ็ดป่นเห็ดระโงกแล้วเด้อค่ะ เริ่มจากการตำพริก กระเทียม หอมแดงให้ละเอียดจนกว่าพอใจค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ตำให้แหลกๆ ก็ได้ค่ะ แต่ตำส่ำนี้ละเอียดส่ำนี้ก็เผ็ดแล้วค่ะ จากนั้นใส่เห็ดที่เราต้มไว้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนตำละเอียดแล้วเด้อค่ะ ตำละเอียดส่ำนี้ได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นก็สิมาปรุงรสค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลาร้าที่เราใส่ต้มเห็ดนะคะ อย่าเอาทิ้งนะคะทุกคน จากนั้นตามด้วยผงนัวค่ะ ผู้ใดบ่ทานก็บ่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ นิดหน่อยจ้ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เพิ่มความหอมนะจ้ะ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยเด้อจ้า ตอนนี้ดาได้รสชาติตามชอบ ดาก็จะจัดใส่ถ้วยนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เป็นจั่งใดคะ น่ากินบ่คะ ถ้าอยากกินก็ลองไปเฮ็ดตามสูตรนี้เบิ่งเด้อค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ คุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ มาเด้อค่ะ มาคุยป่นเห็ดระโงก หรือว่าน้ำพริกเห็ดระโงกนำกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ